สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะดีเจยุกุลิศรานะคะ จากอสมทสกลนคร วันนี้จะพาทุกท่านค่ะไปชมบรรยากาศของการจัดงานมหกรรมโคเนื้อโคขุนจังหวัดสกลนคร และงานมหกรรมกระบือแห่งชาตินะคะ ซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบ พรรษา ติดริมหนองหานอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเลยค่ะ จัดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บรรยากาศน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ดีเจยุจะพาไปชมค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ
ที่สิบเอ็ดนะครับผู้จูงหมาย
ส่งเข้าประกวด บางทีชื่อ
ส่วนผู้ที่ได้รับรางวัล พร้อมแล้วใช่ไหมครับผม
Yes. <laughs> สีที่จางกว่าที่หนึ่งนะครับ
ที่สามนะครับผม ชื่อมิสพีเซฮิบิกิ
การรักษาคะแนนร่างกายความสมบูรณ์ของร่างกายตัวเองได้ดีนะครับ
เอาคือ
ครับขอบคุณครับ ครับมือครับ
ไม่ได้ดูป้าย อยากอยากขอถามข้อมูลขยายพันธุ์เพาะเลี้ยงขยาย
ขยายพันธุ์นี่คือเจ็ดวันนี้ก็เต็มถังแล้วค่ะ ใช่ค่ะขยายพันธุ์ได้เลย
สำหรับโคตัวที่มีเม็ดสีที่จางกว่านะครับ
เคยได้ยินแต่ว่า ช่วงหลังๆมานี้ก็คือทางปศุสัตว์
สารคามน้ำไม่ต้องท้องจะเสีย
ค่ะคุณผู้ชมคะและนั่นก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ภายในงานมหกรรมโคเนื้อโคขุน จังหวัดสกลนคร และงานมหกรรมกระบือแห่งชาติ จังหวัดสกลนครค่ะ ซึ่งงานมีขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดสกลนครค่ะ กุลิศราสุทธิสมุทรทีมข่าวสถานีวิทยุอสมทจังหวัดสกลนครรายงาน